คือ smart grid นั้นคือคือระบบที่เรียกว่าระบบอัจฉริยะ คือ smart นั้นแปลว่าฉลาด grid แปลว่าไฟฟ้าระบบไฟฟ้าที่ชาญฉลาดเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามานั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากระบบไฟฟ้าเราปัจจุบันนั้นมีเกิดจากโรงไฟฟ้าขนาดเล็กๆที่เรียกพลังงานทดแทน เข้ามาไม่ว่าจาก biomass ไบโอแก๊สขยะโซล่าและลม พลังงานโรงไฟฟ้าขนาดเล็กพวกนี้เข้ามาเต็มไปหมดในอนาคตจะเข้ามาไม่ต่ำกว่า สามพัน ถึง ห้าพัน เมกะวัตต์ พลังงานทดแทนนั้นมีข้อจำกัดของมันคือมันก็เข้าออก มีแดดก็ผลิตไม่มีแดดมันก็ไม่ผลิต มีลมมันก็ผลิตไม่มีลมงั้นระบบไฟฟ้ามันจะไม่ค่อยเสถียรมันจะเข้าออกตลอดเวลานั้นเราต้องมีระบบที่ชาญฉลาดพอที่จะรองรับและจัดการมัน ตัวที่สองคือตัว smart meter smart meter นั้นเข้ามาแล้ว smart meter เป็นมิเตอร์ที่ฉลาดที่จะสามารถสื่อสารกับผู้ใช้ไฟได้ทำให้ผู้ใช้ไฟกับผู้ผลิตคุยกันรู้เรื่อง ทำให้ผู้ใช้กับกับผู้ผลิตนั้นเอามาตรงกันได้ แล้วก็สามารถควบคุมระบบไฟฟ้าทั้งหมดที่อยู่ในบ้านให้การใช้ไฟอย่างมีประสิทธิภาพเราสามารถ smart meter นั้นควบคุมการใช้ไฟ โดยใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมปิดเปิดระบบไฟฟ้าได้เองงั้นไม่ว่าแอร์ ไมโครเวฟเราสามารถเปิดปิดได้ทุกที่อยู่ออฟฟิศก็ปิดเปิดได้งั้น smart meter จะช่วยการใช้ไฟอย่างมีประสิทธิภาพควบคุมอุณหภูมิการใช้ไฟทำให้การประหยัดพลังงานสูงสุด ตัวที่สามที่เข้ามาคือตัว แอล อี ดี แอล อี ดี นั้นคือหลอดแบบใหม่ซึ่งประหยัดพลังงานแบบหลอดสมัยแบบเก่าถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แอล อี ดี เป็นเทคโนโลยีใหม่ซึ่งเข้ามาซึ่งอนาคตนั้น แอล อี ดี จะเข้ามาทั่วประเทศหมด ไม่ว่าไฟถนนก็จะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี เพื่อจะ save พลังงานของประเทศเหตุผลที่ต้อง save พลังงานของประเทศเพราะว่า ต้นทุนพลังงานนั้นแพงขึ้นและหายาก ต้นทุนพลังงานถ้าเราใช้จากพลังงานทดแทนจะแพงกว่าต้นทุนพลังงานแบบปกติ แดดนั้นต้นทุนอยู่ประมาณสิบบาท ลมนั้นต้นทุนอยู่ประมาณ เจ็ดแปด บาท ส่วนตัวขยะนั้นอาจจะถึงหกบาทนั้นต้นทุนพวกนี้แพงแต่สะอาด แต่ขณะเดียวกันเมื่อต้นทุนแพงเราก็ต้องประหยัดที่ปลายทางประหยัดการใช้งั้น Smart Meter มันจะช่วยเรื่องนี้ได้ดีนะ ส่วนตัวสุดท้ายคือเรื่องของรถไฟฟ้ารถไฟฟ้านั้นเข้ามา จะทำให้มีการ ชาร์จแบตในตอนกลางคืนแล้วก็ไปใช้ไฟในเวลากลางวันใช้ขับรถเคลื่อนไปนั้นไฟฟ้าต้องทำตัวชาร์จแบตเรียก battery charging station ขึ้นมาเพื่อรองรับรถไฟฟ้าเข้ามางั้นรถไฟฟ้าต้องรองรับพวกนี้หมด สิ่งที่มันมีประโยชน์กับประเทศชาติคือหนึ่งการใช้พลังงานอย่างสะอาดเข้ามาสองการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสามผู้ใช้ไฟใช้ไฟอย่างประหยัด แล้วก็ save เงินไปได้เยอะนั่นคือระบบ smart grid เข้ามา ครับ
ทีนี้
เออคนทั่วไปถ้ามี smart grid หรือ smart meter แล้วเนี่ยเขาควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาได้ สมมติว่าผมอยู่ออฟฟิศผมก็สามารถตั้งอุณหภูมิ หรือสมมุติว่าผมอยากจะซักผ้าก่อนที่อยู่ออฟฟิศผมไม่จำเป็นต้องอยู่บ้าน ผมก็ตั้งเครื่องจากจากออฟฟิศเลยจะใช้คอมพิวเตอร์ผ่าน smart meter เข้าไป ผมควบคุมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพถ้าเกิดผมลืมปิดไฟตัวไหน ผมเช็คปุ๊บผมก็สามารถปิดจากออฟฟิศผมได้เลย
หมายถึงผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเหรอ
ใช่ครับผ่านอินเทอร์เน็ตคอมพิวเตอร์แล้วก็มาที่ smart meter ควบคุมไปที่เครื่องใช้ตัวได้หมด ตั้งอุณหภูมิได้หมด
เท่ากับเป็นการออนไลน์ควบคุมไฟฟ้า
ออนไลน์ใช่ครับ แล้วการเดียวกันสามารถเช็คการใช้ไฟฟ้าได้ว่าเราใช้ไฟเปลืองไปไหม
อืม
ใช้ไฟสูงไปไหม หรือเราไปใช้ไฟในราคาที่แพงขึ้น เวลาการใช้ไฟนั้นเราสามารถเลือกการใช้ไฟที่ราคาถูกได้ เราก็สับไปใช้ตอนกลางวัน ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟกลางคืน เราสามารถเลือกใช้ไฟได้เออขึ้นขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งถ้าเป็นระบบที่มี แอล อี ดี เข้ามาด้วยแล้วไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัว แอล อี ดี นั้น save พลังงานไปอย่างน้อย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อืม
หลอดไฟ แอล อี ดี แต่เพียงแต่ว่าปัจจุบันหลอดไฟ แอล อี ดี นั้นยังมีราคาแพง แต่อนาคตจะลดลงไปแน่ๆ และอนาคตจะไม่ไม่มีหลอดไฟธรรมดาแล้วจะเป็น แอล อี ดี หมด
ปัจจุบันนี้เริ่มโครงการหรือยัง
เออเราจะเริ่มโครงการไฟถนน
อืม
จะเปลี่ยนไฟถนนเป็น แอล อี ดี สี่แสนดวง ซึ่งเราเรากล่าวว่าจะ save ได้อย่างน้อย หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเฟสแรกที่เราจะออกปีหน้าเพราะว่าเราเราต้องเสียค่าไฟจากไฟถนนเนี่ยปีละประมาณ
อืม
สี่พัน ล้านบาท ถ้าเรา save สักครึ่งหนึ่งก็คือ สองพัน ล้านบาทแล้ว นั่นคือภาพที่เราอยากจะได้นี่คือการประหยัดพลังงานของประเทศ คือเราสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทนมาก เพราะว่าปัจจุบันนั้นมีพลังงานทดแทนที่เราให้สัญญากับเอกชนไปประมาณ สามพัน เมกะวัตต์ ครึ่งหนึ่งจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ อีกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นพวกไบโอแมสและแก๊ส นี่พลังงานแสงอาทิตย์นั้นคนเข้ามาขอผลิตไฟฟ้าตัวนี้เยอะ เพราะเนื่องจากว่า ต้นทุนมันถูกลงเยอะจากในลงไปครึ่งหนึ่งจากในอดีต งั้นคนนักลงทุนสนใจที่ทำโซล่า ตัวที่สองคือไบโอแมสไบโอแก๊ส เนื่องจากบ้านเราเป็นภาคเกษตร งั้นการใช้วัสดุทางเกษตรมาผลิตไฟฟ้านั้นบ้านเราทำได้เยอะ งั้นพวกนี้จะเข้ามามากมาย งั้นในอนาคตนั้นไม่ต่ำกว่า สามพัน เมกะวัตต์ขณะเดียวกันเนี่ย เรากำลังคิดโครงการหนึ่งเรียกโครงการหนึ่งเมกะวัตต์หนึ่งตำบล คือให้ทุกตำบลนั้นตั้งโรงไฟฟ้าของตัวเอง
อืม
ซึ่งมีไซส์ไม่เกินหนึ่งเมกะวัตต์
แปลว่าทั่วประเทศหรือเปล่า
ทั่วประเทศครับ ซึ่งมีประมาณสัก ห้าพัน แห่ง
อืม
คือ ห้าพัน เมกะวัตต์
อันนี้มีเงินทุนสนับสนุนให้ไหมครับ
เอ่อตัวตัวตัวท้องถิ่นสามารถหาเงินกู้จากจากแหล่งต่างๆได้ แล้วเมื่อขายไฟเข้าไฟฟ้าแล้วก็เอาไฟฟ้านั้นไปจ่ายกับแหล่งทุนนั้นได้ครับ จริงๆแล้วเราคาดว่าปีหน้าเนี่ยเราคงเริ่มแล้ว ปีนี้ปีนี้อาจจะเริ่มเริ่มทดลองดูในบางแห่งดู แต่ว่าคิดว่าปีหน้าก็เริ่มได้ ห้าพัน เมกะวัตต์ก็คงขยายประมาณสัก สี่ห้า ปีก็น่าจะจบ คือคือพลังงาน smart grid นั้นสามารถรองรับพลังงานทดแทนขนาดเล็กๆเข้ามาได้ ขณะเดียวกันทำให้ ผู้ใช้ซึ่งวันหนึ่งอาจจะเป็นผู้ผลิตเอง มีพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคา เป็นผู้ผลิตเอง แล้วก็คือเป็นวันหนึ่งเป็นผู้ซื้อวันหนึ่งเป็นผู้ขายในตัวเอง
อื
แล้วก็สามารถใช้ไฟอย่างมีประสิทธิภาพสามารถควบคุมไฟฟ้าเครื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพได้สูงสุดนั่นคือภาพของ สมาร์ทกริด เข้ามา ตัวอุทกภัยที่เข้ามานั้นคือเรื่องของของน้ำท่วมนั้นเนี่ย เอ่อเป็นเรื่องของที่เราต้องปรับมาตรฐานของระบบไฟฟ้าเราใหม่หมด อันแรกคือในครัวเรือนนั้นเราคิดว่าจะต้องมีการแยกไฟฟ้าชั้นล่างชั้นบนชัดเจน แล้วก็สามารถ ควบคุมจากรีโมทได้ไหมก็ก็น่าเป็นสิ่งน่าคิดอันที่สองคือตัวมิเตอร์ของเราต้องยกสูงขึ้นหมด จากเมตรเจ็ดสิบอาจจะเป็นสองเมตรสาม สองเมตรขึ้นไปสองเมตรเจ็ดสิบเพื่อหนีน้ำท่วมในในพื้นที่อุทกภัย เพื่อเพื่อไม่ให้มีปัญหาต่อไปอีกอันนี้ก็เรากำลังปรับมาตรฐานอยู่จริงๆแล้วตัวตัวพิภัยบัตินั้นปัญหาของเราคือเราต้องรู้ระดับน้ำที่จะเกิดขึ้นในส่วนของเราเองเพราะเราเป็นเป็นเป็นสาธารณูปโภค งั้นตัวโรงไฟฟ้าต่างๆหรือสถานีไฟฟ้าต่างๆต้องเช็คระดับน้ำสูงสุดแล้วยกให้มันพ้นให้ได้นะอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องเตรียมเราต้องการเช็คระดับน้ำก่อน แล้วก็ดูพื้นที่คืออันแรกคือหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงจะอยู่ในพื้นที่ที่ที่มีเสี่ยงภัยต่อน้ำท่วมอันสองถ้าอยู่ต้องรู้ระดับน้ำตอนนี้เราต้องมาให้ความสำคัญเรื่องระดับน้ำมากขึ้น นะ